อย่าทิ้งพ่อแม่ในยามที่แก่เฒ่า ในตอนที่เราดูแลตัวเองไม่ได้ พ่อแม่ยังไม่ทิ้งเรา ทำดีกับคนอื่นได้ แต่ทำดีกับพ่อแม่ไม่ได้ ก็จะเจริญยาก พูดดีกับคนอื่นได้ แต่พูดกับพ่อแม่ไม่ดี มันก็ไม่มีทางที่ชีวิตนี้จะเจริญได้ อย่าทิ้งพ่อแม่ในยามที่ท่านแก่เฒ่า เพราะในวันที่เรายังอ่อนแอ ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ พ่อแม่ไม่เคยทอดทิ้งเราเลยสักครั้ง ท่านประคบประหงม เลี้ยงดูเราด้วยความรักและความอดทน แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็ไม่เคยบ่น ท่านยอมอด ยอมเหนื่อย เพื่อให้เรามีอนาคตที่ดี ยอมเสียสละความสุขของตนเอง เพื่อให้เรายิ้มได้ในทุกๆวัน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราเติบโตขึ้น แข็งแรงขึ้น มีชีวิตเป็นของตัวเอง หลายคนกลับลืมคนที่เคยอุ้มชูเราในวันที่เราไม่มีอะไรเลย ลืมพ่อแม่ที่เฝ้ามองเราด้วยความห่วงใยจากมุมหนึ่งของบ้าน รอเพียงแค่คำพูดดีๆสักคำจากปากเรา รอเพียงแค่ลูกจะหันกลับมามอง และถามพ่อแม่ว่าสบายดีไหม แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับหัวใจของท่าน บางคนมีเวลาไปยิ้มให้คนอื่น พูดจาดีๆกับคนภายนอก แต่กลับไม่มีแม้แต่รอยยิ้ม หรือคำพูดดีๆให้กับพ่อแม่ตัวเอง นี่คือความเศร้าที่สุดของชีวิต เพราะไม่มีบุญใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ หากวันนี้ยังมีโอกาสได้เห็นหน้า ได้ยินเสียงของพ่อแม่ ขอให้ใช้โอกาสนี้ทำความดีต่อท่านให้มากที่สุด อย่ารอให้ถึงวันที่ท่านจากไปแล้ว เราจึงร้องไห้กับความเสียใจที่ไม่มีวันย้อนคืนกลับมาได้ เพราะถึงตอนนั้น ต่อให้เราพูดคำว่ารักอีกกี่พันครั้ง ท่านก็ไม่มีวันได้ยินอีกแล้ว เพราะฉะนั้นจงดูแลและตอบแทนท่านในวันนี้ ในขณะที่ยังมีโอกาส ไม่ใช่เพื่อให้ชีวิตของเราจะเจริญเท่านั้น แต่เพื่อให้หัวใจของเราสงบสุขไปตลอดกาล